คลิปนี้ผมจะสอนทุกคนทำแมปแนว Project Jojo กัน อย่างแรกให้ทุกคนเข้ามาในลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ แต่จากนั้นเมื่อทุกคนเข้ามาในลิงก์แล้ว มันจะอยู่หน้าตาแบบผมเลยครับ แล้วก็ให้ทุกคนกดไปที่จุด 3 จุดตรงนี้ ตามด้วย Edit เลย หลังจากนั้นก็รอมาเข้า RobloxStudio แต่ที่เข้ามาใน RobloxStudio แล้ว มันจะมีหน้าตาแบบนี้ ซึ่งให้ทุกคนเข้ามาที่ Game Setting แล้ว Save to Roblox ก่อน แล้วก็เซฟได้เลย ก็ตั้งอะไรไปได้เลย หลังจากเซฟเสร็จแล้วก็ให้มาที่ Game Setting ได้เลย จากนั้นก็ตั้งค่าตามผมได้เลยนะครับ เปิด Public ไว้ให้ทุกคนสามารถเล่นได้ แล้วก็มาที่อวตารตั้งเป็น R6 ที่เป็น Standard ประมาณนี้ครับ เรากดเล่นดูครับ นี่นะครับ จะเห็นได้ว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็เล่นได้เลยเนี่ย แต่ที่ตั้งค่าเสร็จแล้ว ก็คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ